แบงก์ชาติอังกฤษขึ้นดอกเบี้ยครั้งใหญ่สุดใน สามสิบสาม ปี ธนาคารกลางของอังกฤษ บี โอ อี ประกาศในวันพฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายน ปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับครั้งใหญ่ที่สุดใน สามสิบสาม ปี เป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่ แปด ในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี ครั้งนี้เนี่ยทำให้อัตราดอกเบี้ยพุ่งสูงขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ แอนดรูว์ เบลลีย์ ผู้ว่าการธนาคารแถลงว่าอัตราเงินเฟ้อในขณะนี้สูงเกินไป และเป็นหน้าที่ของธนาคารกลางที่จะควบคุมให้ลดต่ำลง ซึ่งหากไม่ดำเนินมาตรการที่มากเพียงพอ ก็อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงในภายหลังได้ และธนาคารกลางเตือนด้วยว่าเศรษฐกิจอังกฤษจะยังคงถดถอยต่อเนื่องไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยาวนานกว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงวิกฤตการเงินทั่วโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งการแถลงของธนาคารกลางฉุดให้ค่าเงินปอนด์ตกลง สองเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์ต่อ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐทันที นอกจากนี้ธนาคารกลางอังกฤษยังยอมรับด้วยว่าอัตราเงินเฟ้อจะยังไม่ลดลงจนกระทั่งปีหน้า ทำให้คาดว่าอาจต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหลายครั้งในช่วงอีกหลายเดือนข้างหน้า ขณะนี้ธนาคารอังกฤษกำลังรอการเสนองบประมาณของรัฐบาลในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เพื่อดูรายละเอียดแผนการใช้จ่ายและนโยบายภาษีที่อาจมีผลต่อทิศทางของเงินเฟ้อในปีหน้าค่ะ